อ้าวร้องให้ฟังสิ ปูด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  ไม่อยากมาอยู่ใกล้ๆเลย อยากมาเล่นด้วยเลย กินพ่อเขา กล้วยก็ไม่กินขนมปังก็ไม่กินข้าวเหนียวก็ไม่กิน ไม่รู้จะกินอะไร นี่ครับ การให้อาหารปลาครับ ปลาจระเม็ดครับผมโน่นตัวหนึ่งครับอยู่บนกิ่งไม้ ตอนนี้ก็รออยู่ รอหิวกินข้าว อันนี้ปลานะครับ ปลาจระเม็ด ตัวหนึ่งก็ประมาณ 5-6 กิโลได้
ดูไอ้ปูดไอ้ปูดอยากเข้ากล้องดู
ปวดเข้ากล้องมาปวด หาหน้ามายิ้มเลยปวด โอ้ อ่ะ หุ่น
ต้องขนมปังมันจะเห็นตัวมันชัดมันเลยข้าวเหนียวข้าวเหนียวมันจมมัน
โอ้ยปวดมันไอ้ปวดมันขยายขนตากแดดว่ะ
หนาวนะ
เฮ้ย <laughs> ทำได้ทุเรศมากเลยนะปวดนะ